สวัสดีค่ะทุกคน พามาเดินเล่น สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยเจ้า สวนสาธารณะ ใจกลางเมืองเชียงใหม่ สวนสาธารณะหยังก็เจ้า หนองบวกหาด นะ ถ้าจำบ่ผิด ถ้ากล่าวผิดขออภัยนะเจ้า อันนี้เป็นโซนดอกกุหลาบ จะปาเดินนั่น จะปาเดิน ชมสวนเจ้า ร่มรื่นสวยงามค่ะทุกคน บางครั้งเรามีธุระหรือว่ามีอัน อันเนี้ยค่ะ เราหลบหนีอันกลิ่นน้ำมัน หลบหนีความวุ่นวายเจ้า ร่มรื่นสวยงามค่ะ นี่ ดูน้ำพุค่ะทุกคน กว้างขวางอยู่นะคะ ข้างหน้าตรงเนี้ยเจ้า ตะกี้นี่จะมีอัน จุดขายเครื่องดื่มอาหาร ขายกาแฟ น้ำดื่ม เอาไว้ให้มาพักผ่อนหย่อนใจเดินเล่นเนี่ยเจ้า โอ้ กว้างขวางนะคะ วันนี้มาส่งอัน พอดีมาธุระเจ้า ระหว่างรอ ว้าว ปลาตัวใหญ่ค่ะทุกคน บ่อปลาคาร์ฟ ตัวใหญ่มากเลย และน้ำพุสวยงามค่ะ เดี๋ยวจะปาเพื่อนๆ เดินแอวเดินชมกันนะเจ้า นี่ค่ะร้านไอติมก็มี ร้านไอติม ร้านขนมจะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรามา ตามมาดูป่ากันนี่ก่อนเจ้า ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนดู น้องคาร์ฟตัวใหญ่มากเลย ว้าว ร่มรื่นดีค่ะ นี่ เวลาเราวันเจอรถติดเครียดๆ แล้วเรามาเจอธรรมชาตินี่ก็ฮีลใจนะเจ้า โอ้ น้องปลาตัวใหญ่มากเลย นี่เจ้ากว้างขวางนะคะ นี่ ถ้าจะให้เดิน ไอ้ ถ่ายให้ดูทั่วๆก็คือต้องใช้เวลายาวอยู่นะคะ กว้างขวาง ร่มรื่น สะอาดสวยงามค่ะ นี่ นายแบบเราก็เล่นกับป๋าอยู่ <laughs> นี่ค่ะ ห้องน้ำ สะอาดเรียบร้อยค่ะทุกคน น่ามาเดินเจ้า นี่ มุมถ่ายรูปก็เยอะแยะเลยค่ะ น่ารักอะ นี่น่ารักมาก มาเที่ยวกันนะคะ